เมื่อเราตื่นรู้เราจะ sensitive ง่ายร้องไห้บ่อย แล้วอะไรก็รับรู้ไปหมดแล้วมันใช้ชีวิตยากเราจะแก้ยังไงดี อย่ากลับไปเป็นคนเดิมค่ะ เวลาที่จิตของเราตื่นเนี่ยร่างกายกับระบบประสาทของเราอะคือเขาประมวลผลไม่ทันทำให้เรารู้สึก กังวลนิดหน่อย รู้สึกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนไปเราแบบเข้ากับคนไม่ได้อะไรเงี้ยก็ถูก คือเราไม่ต้องเข้ากับทุกคนได้ อย่าพยายามทำตัวเองแบบที่เป็นเหมือนเก่าอะมันต้องตั้งศูนย์ mindset ใหม่ว่า เราทุกคนล้วนเปลี่ยนแปลงค่ะ เราไม่ใช่ว่าวันนี้เรา extrovert แล้วเราจะ introvert ไม่ได้ มันจะดูเป็นคนเก็บตัว มันจะดูเป็นคนเข้าสังคมไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่ใช่ เราแค่ต้องจำกัดขอบเขตของเราให้มันเหมาะสมกับสภาวะเราตอนนี้ อย่าพยายามฝืนไปเข้าสังคมที่คุณเข้าไม่ได้แล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจะสามารถคุยได้กับทุกคน แต่ในวันที่คุณตื่น คุณไม่จำเป็นต้องเข้าได้กับทุกคนเหมือนเดิม คุณเป็นอะไรก็ได้ในโลกของผู้ตื่นรู้ไม่มีการตัดสิน ใครที่มีประสบการณ์อยู่ลองคอมเมนต์มาแชร์เพื่อนหน่อย